ฮิตาชิคืออะไรอ่ะ พัดลมอะ
นั่นมันฮาตาลิ
อุ้ยเป็นนักเรียนเหรออ๋อเขาไม่ใช่นักเรียนเหรอพี่
สวัสดีค่ะเบล HatoBito ค่ะ
สาย HatoBito ค่ะ
ซัมเมอร์ HatoBito ค่ะ
เฟน HatoBito ค่ะ
ทราย HatoBito ค่ะ
ข้าวสวย HatoBito ค่ะ
อ่าวันนี้นะฮะเราจะมาให้ถ่ายสถานที่เก่าแก่ในกรุงเทพ
แย่แล้วค่ะ
ต้องใช้แบบ
แย่แล้วค่ะ
จินตนาการนิดนึงว่าทุกวันเนี้ยมันจะหน้าตาแบบไหน
ได้
ซึ่งถ้าทายถูกก็จะมีคะแนน
แล้วมันไม่ค่อยออกไปเที่ยวด้วยอ่ะคืออยู่แต่บ้านต้องไปเยอะๆนะ
อ่ะเราไปภาพแรกเลยแล้วกัน
ที่กลางร่มเหมือนตอนเลือกตั้งสมัยก่อนเลยอะ
มันคือโรงแรมหรือเปล่าคะอาจจะไม่ใช่สนามบินไหม
พระพรหมเหรอ ไม่ใช่หรอก
เซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์ เอ็ม บี เค งี้เซ็นทรัลเวิลด์งี้
เบลอาจจะเดาว่าเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ใบ้เลย
อ้าวจริงเหรอ
บ้าจริงมีศาลพระภูมิขนาดนี้โอ้โหไม่รู้ไม่ได้แล้วไม่รู้ไม่ได้แล้วเซ็นทรัลเวิลด์พี่แน่แน่
ถูกต้อง
จริงเหรอ
เฮ้ยอันนี้มันก็อันนี้ก็เซ็นทรัลเหมือนกันมันมีป้ายอะแต่ว่ามันมันมองไม่เห็น
เอ็ม บี เค
เฮ้ยเซ็นทรัลใช่ไหมสัญลักษณ์นั้นอะ
สยาม ไม่ใช่เหรอ
ดูโลโก้หน่อยดูโลโก้
เซ็นทรัล
อะไรอ่ะชิดลมเหรอ ชิดลมคืออะไร
สีลม ชิดลม
อุ้ยเซ็นทรัลชิดลม
ชิดลม
ใกล้ๆกับข้อเมื่อกี้
ชิดลม
ขอเดาว่าปิ่นเกล้า
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเฮ้ยถูกต้อง เซ็นทรัลชิดลมถูกต้อง
ของจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่าโอเค
โอ้ยคุ้นมากเลยอ่ะ
นี่นี่ตรงแพทินัม
ราชเทวีอะไรอ่ะ
โหแถวนี้หนูไม่สันทัดเลยอะ
มาบุญครองเหรอ
เลี้ยวผิดทางไปนิดนึง
หนูไม่โซนนั้นอะใบใบมีใครอยากใบหนูไหมคะ
ข้าวมันไก่อร่อย
สามย่านเหรอ
เหมือนอยู่แถวไอ้นี่เลยอะวอเตอร์เกตตอนปัจจุบันอะ อะไรอะไรกันอะ
ประตูน้ำประตูน้ำไหม
ประตูน้ำ
ประตูน้ำอะ
ประตูน้ำ
ประตูน้ำถูกต้อง
ประตูน้ำ ใช่ไหมเออเห็นไหมวอเตอร์เกตภาษาอังกฤษได้อยู่เด้อ
ทำไมเก่งอะ
ประตูน้
ไม่ได้คิดถึงประตูน้ำเนี่ยเขากินข้าวมันไก่ประตูน้ำกันเหรอพี่หนูต้องไปลองกินบ้างแหละข้าวมันไก่ประตูน้ำได้
โอ้ยพี่อันนี้มันยากมากอ่ะมันไม่บำรุงราษฎร์ค่ะ
รู้แต่รู้จักแต่ท่าเรือเป๊ปซี่
บำรุงราษฎร์ต้องสายเห็นป้ายนั้นป้ายเดียวอะแต่มันไม่เห็นป้ายอื่นแล้วอะ
ถนนเพชรบุรี
มีความสุขอะถนนเส้นเนี้ย
อุดมสุข
อุดมสุข
ก็หนูจิตหลุดแล้วหลุดแล้ว
เพลินจิต
ขึ้นต้นด้วยสอเสือ
สยามไม่ใช่ถนนอะไรเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
สุขุมวิท
เรา
อะไรอะสุขุมวิทเหรอ
นิดนึง
สุขุมวิท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุขุมวิท โอ้ยเหนื่อย
มันมีป้ายมันมีป้ายบำรุงราษฎร์อยู่ตรงนั้นอะ มันต้องใช่แล้วแหละมันไม่หลอกตา เฮ้ย มานึง
คุณเลขดิ
สวนลุมอะไรงี้ไหมยักษ์ลุมพินี
แยกราชประสงค์
มันคุ้นอ่ะมันมันมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
คือที่ไหน
สั่นเลยอ่ะ
ทำไมอยู่ดีก็ผลัก
แยกฮิตาชิ
ฮิตาชิคืออะไรอ่ะพัดลมอะ
นั่นมันฮาตาลิ
ไม่ได้เล่นหมุกไม่รู้
ขึ้นต้นด้วยปอปา
ปทุมวัน
อ๋อโรงเรียนหนูเปล่าปทุมวัน
แยกปทุมวัน
ไม่รู้อ่ะหนูข้าม
ปทุมวัน
ถูกต้องถูกต้อง แอบไปปะเนี่ย
ไม่หนูเด็กเก่าสาธิตปทุมวัน
เออ
อยู่ละแวกนั้นเลย
วัดพระแก้ว
วัดพระแก้วเหรอ
วัดอรุณ
โอ้ยหนูไม่ค่อยเข้าวัดเลยอ่ะ
อ้าวไม่ใช่วัดเหรอ
อันนี้คือวางไว้ให้อ๋อ
อุ้ยเป็นนักเรียนเหรออ๋อเขาไม่ใช่นักเรียนเหรอพี่ โตแล้วครู พี่ครูไม่เห็น
อ๋อมหาลัย
จุฬา
จุฬาใช่ไหมคะ
จุฬา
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 มอจุฬา
จุฬา
มหาลัยของหนูเองค่ะทุกคน
หนึ่งเก้าหนึ่ง
สร้างนะคะน่าจะเป็นห้างหรืออะไรกันอะไรสักอย่างนะคะดูมีหลายห้องเอ๊ะหรือเป็นโรงแรมเอ๊ะ
อันนั้นตึกใบหยกวะค่ะข้างหลัง
ห้างสรรพสินค้าชื่อดังเลยแต่กำลังก่อสร้างอยู่
จนถึงตอนนี้เหรอคะ
ตอนนี้เสร็จแล้ว
ลาดพร้าวหรือเปล่า
สยาม
สยามอะไรสยามอะไร
แพลตินัมพารากอน
มีลานกว้างแล้วอาจจะไม่เอา
อ่าน้ำพุเหรอคะ
เอาหรือเปล่าล่ะ
พารากอน
สยามพารากอนนะ
สยามพารากอน
พารากอนแบบไม่รู้อะ
พารากอน
ถูกต้อง <laughs> ลุ้นมาก
เฮ้ย
นี่จับจุดตรงไหนฮะเขาเป็นพารากอน
ทางเข้าตรงข้างๆเนี่ยแล้วข้างล่างมันจะเป็นแม็กตรงแดงๆอ่ะ ไปนั่งกินบ่อย
เขียนว่าอะไร
โอ้โหย่านนี้ของกินอร่อย
เยาวราชถ้าของกินอร่อย
โอ้ยแป๊บนึงเรียกว่าอะไรอะเยาวราชเหรอ
เยาวราช
เยาวราช
อ๋อเยาวราชอะ
เยาวราช
ถูก ไม่คิดว่า
เรื่องของกินต้องบอกต้องบอกจริง
ก๋วยจั๊บอร่อยค่ะ
ประตูมันคุ้นๆอะแถวฝั่งธนเลย
ของกินอร่อย
บางรักใช่ไหมไม่ใช่แป๊บหนึ่ง
แต่ใกล้
ตลาดน้อย
ๆ
ย่านไหน
สตรีทมากแถวนี้
อ๋อไอ้นี่หัวลำโพง
ใช่ตรงแถวแถวสามย่านมิตรทาวน์แถวๆนั้นเลย
ยังเก่าแก่นิดนึงโซนถ่ายรูปสวยขึ้นต้นด้วยจอจาน
จรัญ เจริญกรุง
เจริญกรุง
วิแต่มันเหมือนไอ้นี่อยู่นะเจริญกรุง
เจริญกรุง
พี่ใบ้หนูหน่อยได้ไหม อ่า ได้แล้วได้แล้วเจริญกรุง
ถูกต้อง
เฮ้ยหนูเก่งนะเนี่ยสุดยอดจริง อันนี้ก็คุ้นอีกแล้ว
ลาดพร้าว
กลับเข้ามาหน่อยครับ
พี่หนูอยู่แถวลาดพร้าวหนูก็ไม่รู้จะเดาอะไรแล้วเหมือนกัน
อยู่เส้นแอร์พอร์ตลิงก์
แอร์พอร์ตลิงก์
ไม่ใช่ราชเทวีค่ะไม่นั่นไงโรงแรมเอเชียไง
เพชรบุรี
มักกะสัน
พญาไทอะค่ะไม่รู้
พญาไท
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 อ๋อพญาไท
ไม่รู้ว่าคือคุ้นอยู่แต่ว่าไม่รู้อะ
เฉลยนะฮะพญาไท
ก็ว่าอยู่
อันนี้ไม่มีอะไรเลยมันก็ได้อยู่
ไม่ก็นึกขึ้นมาว่าคิดไม่ออกไง
เฮ้ยสุดยอดเป็นเพราะเบลอะเปลี่ยนเบอร์มือถือมาแล้วเขาบอกว่าดวงมันจะดี
จริงเหรอ
ที่กรุงเทพอยู่ใช่ไหม
น่าจะเป็นอู่รถเมล์สักที่นึง
อันนี้รถเมล์เหรอคะนี่คืออะไรอะ
สายใต้เก่าอะมันดูมีรถเมล์
ขนส่งเหรออ๋ออนุสาวรีย์เหรอ
เพลินจิต
ขนส่งหมอชิดทองหล่อข้าวสารหัวลำโพง
กรมการขนส่งแห่งประเทศไทย
เฉลยเหรอ
โอ้เข้าเหอะก้นขมส่งแล้วกันก้นขมส่ง
ขนส่งเอกมัย
อ๋อ ไม่เคยได้ยินอ่ะ
แต่ให้ครึ่งคะแนนถือว่าทายถูกว่าเป็นขนส่ง
โอเค
เหมือนสนามบินหรือเปล่าครับไม่ไม่ก็รถไฟอ่ะหรืออาจจะเป็นสนามม้าหรือเปล่า
หนูไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้สยามเซ็นสยามสแควร์วัน
นี่สนามกีฬา
ลิโด้เหรอคะ
ลิโด
ลิโดอะ
ลิโด
ถูกต้อง
คือหนูไม่เคยไม่เคยเห็นลิโดเลยนะแต่ว่าแบบเห็นเป็นโรงหนังก็เลยคิดว่าลิโดเหรออะไรอย่างเงี้ย
คนแรกที่มองเป็นโรงหนัง
โอ้ยตึกนี้ก็คุ้นอีกแล้วอะตึกคุ้นมาก
โรงแรมหรือเปล่าคะพันทิพย์อะไรอย่างงี้
เซ็นทรัลลาดพร้าว
แต่เห็นอยู่ทุกวันแหละรู้สึกได้
แต่ว่าสองสามเดือนที่แล้วไปบ่อย
สยามดิสคัฟเวอรี่อะสยามสแควร์
ตั้งให้ว่าเป็นห้างที่เดินแล้วหลงง่ายมาก
เอ็ม บี เค มาบุญยอง
สยาม
เอ็ม บี เค ค่ะ
อ๋อ
เอ็ม บี เค
พระรามเก้าก็ได้ไม่รู้อะ
เฉลยมาเป็น
เอ็ม บี เนี่ยแล้วก็บอกว่าแถวนี้
ว่าแล้วมันตึกคุ้นๆ
อันนี้มันวัง
เอ้ยเหมือนหนูเพิ่งขับรถผ่านไปวันนั้นเองอะ
วันไหน
เมื่อวันเดือนสองเดือนที่แล้ว
มันคืออะไร
เลย เอ็ม บี เค ไปอีกนิดนึง
เป็นวังปะคะ
แต่
หอศิลป์นั่นแหละใช่ไหม
ก็สยามเนี่ย สยาม
ของเตย
อันนี้สนามกีฬา
สนามกีฬาราชมังคลาสถาน
หนูไม่รู้หนูยอมค่ะ
สนามกีฬาแห่งชาติ
สถานีเบียร์
เออสถานีถูกต้อง แถวนั้นรถติดมาก
เฮ้ยแต่มันคุ้นอยู่นะ
โรงจอดรถน่าจะเยอะเป็น Impact อะค่ะสมัยนั้นมี Impact หรือยัง
พระรามเก้าไหมคะ
นี่ Impact Arena เมืองทองธานี
แยกลาดพร้าว
อะไรคือพาราเมา
อ๋อ อ๋อเซ็นทรัลลาดพร้าวเหรอเซ็นทรัลลาดพร้าว
เซ็นทรัลลาดพร้าว
อันเนี้ยต้องได้แล้ว
ทำไมอะเซ็นทรัลลาดพร้าวเหรอ
ถูกต้อง
เอาสิ
ลาดพร้าว โอ้
ได้ไงลาดพร้าว
อ่ะสรุปวันนี้เบลทำได้ถึง เก้าจุดห้า คะแนนโอ้โห
ขึ้นตรงนี้ให้เลยนะคะ
สิบสองจุดห้า คะแนน สิบสองจุดห้า คะแนน
สารภาพก่อนนะว่าตอบเองจริงๆคิดว่าได้กี่ข้อ
ต้องดูภาพว่าไหนตอบเองไม่ตอบเอง อันอันอุ้ยอ๋อโอเคอะ
สิบเอ็ดจุดห้า คะแนน
ใช่หรอ
สิบคะแนนก็เยอะแล้วนะ
ก็ได้อยู่ได้
ได้เรียนรู้อะไรจาก HatoBito Class รอบนี้บ้างฮะ
หนูได้เรียนรู้ว่าหนูก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเรื่องทางบอกว่าอะไรอย่างนี้
ได้เรียนรู้ซอกมุมนะคะของกรุงเทพที่หนูยังไม่เคยเห็นนะคะ
ก็รู้สึกว่าสถานที่แต่ละอย่างแบบมันเขาเรียกว่ามีการพัฒนาขึ้นเยอะมากแต่ว่าจากสมัยก่อนที่แบบเขาสร้างก็ดูแบบคนน้อยๆอะไรเงี้ยดูแบบน่าจะใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆน่าจะสบาย
ฝากอะไรถึงแฟนคลับทางบ้าน
ค่ะก็เพลงของพวกเรานะคะก็ได้ปล่อยไปแล้วนะคะเมื่อต้นเดือนนี้มีชื่อเพลงว่า Heartbeat นะคะก็อย่าลืมเข้าไปกดรับชมนะคะวันละหลายๆรอบนะคะก็จะได้เห็นหน้าตาที่สดสวยของพวกเราทั้ง สิบเอ็ด คนนะคะก็ฝากด้วยค่ะ Heartbeat ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง HatoBito นะคะ จะได้ดู HatoBito Class ทุก อี พี เลยค่ะ นั่นแหละค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ
ครับ